ให้ให้นั่นมันไอเด็กที่มันแพ้โกโจหรือเปล่าวะ ฉันว่าใช่วะ เออวะใช่เลยวะ แฮ่เสร็จกูแหละ
โอ้ให้ตายเถอะอย่างแต่พวกสาวบน For You Page ก็จะทำให้ฉัน happy ได้ว่ะ โอ้อะไรวะ เฮ้ย เอาคืนมานะเว้ย
จะได้คืนงั้นเหรอ งั้นก็ไปชนะโกโจให้ดูสักครั้งดิ <laughs> ใช่ใช่อย่าให้ฉันต้องโทรหาโกโจนะเว้ยท่ากลางอาณาเขต <laughs>
โถ่เว้ย ตอนนี้ทั้งโลกก็รู้แล้วว่าฉันแพ้โกโจ นี่ฉันต้องทำยังไงดีวะเนี่ย
จดจำไว้หนุ่มมิโดริยะ
อะไรเนี่ยออไม่เหรอ
ถ้าสู้มันไม่ได้ก็ไปอยู่กับมันซะ
เดี๋ยวนะ ใช่ คุณพูดถูก
ไม่ได้หมายถึงให้ไปอยู่กับตัวร้ายนะเว้ย
ไม่ใช่ตอนนี้ออไม่
เออ อะไรนะ
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง ผมต้องอยู่เหนือทุกคน และผมนี่แหละจะเป็นเขา
ไหนว่ามันตามพวกเรามาปะวะ ไม่น่าหรอกมั้งมันกระจอกขนาดนั้นอ่ะ
กลางอาณาเขต
เอ๊ะเอ๊ะ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย รู้อะไรไหมเหมือนแถวที่จะมีคนทำสบู่ตกนะ
หมายความว่าอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่